สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม PeEzArD TV นะครับ เราอยู่กันในเกม World of Tanks นะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นรถถัง ISU หนึ่งห้าสอง นะ ซึ่งเป็น tier แปดนะครับ แล้วผมก็จะทำ quest รายวันด้วย quest รายวันของวันนี้ก็ดูแล้วน่าจะง่ายนิดๆนะครับ สำหรับผมคือง่ายนิดๆนะ แต่ก็แล้วแต่คนเนี่ย quest อ่ามาดู quest แรกเลยก็คือให้ชนะการรบหนึ่งครั้งนะ คุณก็จะได้รับรางวัลเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ส่วน quest ที่สองก็จะเป็นการทำ damage ให้ได้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ต่อหน่วยนะครับ ในการรบหนึ่งครั้งอ่ะ ก็คือมันไม่ได้เป็นการรวมนะ ก็คือในรอบนั้นนะคุณต้องทำ damage ให้ได้ หนึ่งพันห้าร้อย เลย แล้วก็อันที่สามก็อย่างกันนะครับ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งก็คือว่า damage อันอันเนี้ยก็คือให้ทำ damage ให้ได้ สองพัน ใช่ไหม ซึ่งถ้าคุณทำได้ สองพัน quest ที่ว่าได้ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย คุณก็สำเร็จไปในตัวนะครับ ก็ตามนี้เนาะ อ่า อย่างคลิปที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมทำไว้อ่ะมีท่านผู้ชมได้บอกผมมาว่า อ่า ผมอาจจะอธิบายคลาดเคลื่อนไปนิดนึงนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการเล่นปืนใหญ่แต่ละคันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ปืนใหญ่เจาะเกราะแต่ละคันไม่เหมือนกันนะ อ่า อย่าดูนี่นะครับ อ่า อย่างคลิปที่แล้วผมบอกไปว่าแต่ละส่วนนะที่ว่าผมบอกว่า อ่า เป็นการเจาะเกราะส่วนหน้าส่วนกลางและส่วนท้ายจริงๆแล้วผมเอามาเปรียบเทียบกับ อ่า ตรงรถถังคันอื่นนะครับ ซึ่งดูที่ผังวิจัยนะ เอาเป็นรถถังหนาๆหน่อยแล้วกัน รถถังหนาๆผมขอเน้นเป็นอเมริกาก่อน อ่ะ มาเน้นรถถังเจาะเกราะด้วยกันดีกว่า เอาคันที่ดูแล้วน่าจะข้างหน้าแข็งๆหน่อย เอาเป็น ที เก้าห้า แล้วกันเนาะ อ่ะดูนะครับ ผมจะดูรายละเอียดรถถังนะครับ อ่า ดูนี่นะ ซึ่งผมเอามาเปรียบเทียบอย่างนี้ หนึ่งเลยก็คือว่าช่วงข้างหน้าของรถถังคันนั้นน่ะ ที่ผมจะยิงเข้าไหม ก็คือผมจะมาเปรียบเทียบกับ damage เจาะเกราะ ซึ่งกระสุนแต่ละอย่างจะไม่เหมือนกันนะครับ กระสุนอันแรกเนี่ยจะเป็นของกระสุนธรรมดานะ damage อาจจะดูเท่ากันหมดนะครับ สองอันเนี้ย แต่จริงๆแล้วบางคันอ่ะไม่เท่ากันนะ ซึ่งอันแรกเนี่ยเป็นกระสุนธรรมดา แล้วส่วนการเจาะเกราะข้างหน้าเนี่ยก็เป็นของการเจาะเกราะ อ่า ของกระสุนธรรมดานะครับ เนี่ยเห็นไหมกระสุนธรรมดาเจาะเกราะได้ที่ สองร้อยหกสิบ นะ ส่วนกระสุนพิเศษ หรือที่เรียกกันติดปากว่าเป็น อ่า ลูกทองนะ จะอยู่ตรงกลางนี่นะครับ damage ก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ส่วนการเจาะเกราะของลูกทองก็จะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง นะครับ อันสุดท้ายนี่เป็นกระสุน เอช อี นะ เป็นกระสุนระเบิดนะครับผม อ่า ดูนะฮะ ซึ่งการเจาะเกราะทะลวงของมันน่ะอยู่ที่แค่ เก้าสิบ หน่วย เอ้ย เก้าสิบ เก้าสิบ หน่วยนั่นแหละถูกแล้ว เก้าสิบ มิลลิเมตรนะฮะ ก็ประมาณนี้ แต่ เก้าสิบ มิลลิเมตรเนี่ยที่การเจาะเนี่ยจะยิงเขาเข้าไหมก็คืออยู่ที่ดวงนะฮะ แต่การเจาะ อ่า การยิงที่ว่าท้าย ท้ายตูดของรถถังแต่ละคันน่ะ ซึ่งเป็นจุดอ่อนของรถถังทุกคันนะครับ ยังไงก็เข้านะฮะ ซึ่งผมจะมาดูตรงนี้ ถ้าอย่างกรณีที่รถถังเนี่ยไอ้ ที เก้าสอง อ่ะ โครงข้างหน้ามันแข็งใช่ไหม ต่อให้ผมใช้กระสุนทองเข้าไปอ่ะ เจาะเกราะยังแทบไม่ได้นะครับ ความหนาของข้างหน้ารถถังเนี่ยมันตั้ง สามร้อยห้า นะ อยู่ที่ว่าดวงอีกทีนึงนะครับ ถ้ายิงโดนจุดอ่อนของส่วนสำคัญของรถถังจริงๆอ่ะ ก็อาจจะมีส่วนที่จะเข้านะ ก็ตามนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ T ที เก้าห้า ผ่านไปเนาะ นี่เป็นรถถังพี่คันรถถังด้วยกันนะ ซึ่งเรียกกันง่ายๆว่าคือรถถังเจาะเกราะนะครับ สำหรับผม อ่ะ มาดูของรถถังที่ว่าหมุนหัวหมุนป้อมได้ดีกว่า อ่า มาเปรียบเทียบกับของทางนาซีดีกว่า เอาเป็น เอาเป็นรถถังคันใหญ่ๆ รถถังหนักดีกว่า มาเปรียบเทียบกันนะครับ ผมจะเปรียบเทียบกับ อ่ารถถังมอสแล้วกัน อ่า โอเค คันนี้ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ มาดูรายละเอียดกัน อ่า รายละเอียดนี่นะครับ ก็อย่างข้างหน้าโครง โครงป้อมปืนอ่ะ โครงป้อมปืนมันแข็งนะ คือ สองร้อยหกสิบ ใช่ไหม อ่า อันนี้ก็ สองร้อยหกสิบ นะ กระสุนธรรมดาก็ยิงเข้าอยู่แล้วแหละ แต่อยู่ที่องศาการยิงอีกทีนึงนะครับ มุมหัวรถถังอ่ะ บางทีมันมีช่วงองศาที่กระสุนเด้งได้เหมือนกันนะ หาจุดยิงได้ยากเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเล่นยิงง่ายๆนะ แต่ถ้ายิงข้างหัวรถถังอ่ะ โอเค มันเข้าแน่นอน เพราะว่าการป้องกันของหัวรถถังอ่ะ มันอยู่ที่ สองร้อยสิบ แต่การเจาะเกราะของเรามันลึกอยู่แล้วแหละ ยังไงก็เข้านะ แต่ถ้ามุมองศาในการยิงของข้างรถถังมันเป็นมุมเฉียงนะครับ อย่าง สี่สิบห้า องศาเงี้ย โอกาสที่กระสุนเด้งก็มีสูงเหมือนกันนะฮะ แต่ส่วนช่วงข้างรถถังหรือตัวรถถังนะ ก็โอกาสที่จะเข้าก็มีส่วนเหมือนกัน ก็ตามนี้นะครับ เช็คดีๆนะฮะ ถ้าเราจะยิงรถถังแต่ละส่วนน่ะ ช่วงเกาะ อ่า เกาะของป้อมปืนรถถังอ่ะ กับเกาะของตัวรถถังอ่ะมันจะแยกกันนะ ก็ตามนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ เราอยู่ฝั่งนี้ออกขวาดีกว่า เฮ้ย อยู่ฝั่งนี้ออกขวาไม่ได้ดิ ออกซ้ายดีกว่า อ้าว ฮัลโหล ซ้ายมือไม่มีใครไปกันเลย เอาจริงดิ อ่า ไหนๆก็ไหนๆละ ไปคนเดียวก็ได้วะ หามุมแคมป์ก่อนนะครับด่านนี้ ฐานโนเนี่ย สเกลเราอยู่เพิ่งรีบวิ่งไปตายแบบแปลกๆนะเฮ้ย จอดอยู่นี่ก่อนแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวผมจะชี้จุดให้ดูนะ นี่เห็นลูกศรผมไหม นี่รถถังเขาจะอยู่ตามนี้นะครับ ฝั่งเขาอะพวกเจาะเกาะทั้งนั้นเลย โอเค มีเพื่อนแล้ว รอตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ โอ้ไม่เห็นนะ ไอ้บ่อน้ำนี่ก็บังเลยเลย มองไม่เห็นมุม มุมมองรถถังผมนี่มันสั้นมากนะฮะ สั้นจริงๆ ระยะการมองนี่อยู่ที่ สามร้อย ต้นๆได้อะ คันอื่นนี่ปาไปเกือบ สี่ร้อย แล้วอะ จริงๆอยากเสริม option เสริมนะครับ ก็คือแบบส่องระยะทางไกลนะ มันจะได้เพิ่มระยะการมองเห็นอีกสักประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ นะฮะ ว่าตานี้จะชนะหรือแพ้วะ ดูอาจจะแบบตอนนี้เราอาจจะนำนะ ถ้าเราเล่นแบบพลาดๆขึ้นมาก็อาจจะมีสิทธิ์ที่ว่าพลิกเกมพลิกได้นะ นะเห็นป่ะ อย่างที่ผมบอกจริงๆเห็นป่ะ ฝั่งที่เขาขึ้นมา ขึ้นมาตรงเนินเขานั่นจริงๆเลย อะชืบ ฝั่งด้านนู้นปะทะกันหนักเลย ฝั่งด้านบนนะครับ บนซ้ายอะ โซนที่ เอ บี สองสาม นะฮะ เรียบร้อย หนึ่งคันนะครับ ใจเย็นๆนะครับ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะฮะ แต่กระสุนผมนี่คูลดาวน์ช้าเหลือเกิน เอา ซูเปอร์ ซูเปอร์แมวนรกตายแล้วเหรอ Super Hellcat นะครับ คันนู้นเนี่ย เฮ้ย ให้มันขึ้นมาสูงๆหน่อยดิ อันนี้ผมแบบเดิมๆเลยนะ อ่ะจ้าจ้ารู้แล้วจ้า สเกลรออยู่นั่นแหละ ไม่ต้องขยับแล้ว โอ้โห ทางนี้เงียบเหงามากเลย <laughs> ผมกะ อ่า ซู หนึ่งห้าสองนะครับ รถถังโซเวียตทั้งคู่นะ เกาะบางทั้งคู่เลยผมกับเขาอะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆเพื่อน ใจเย็นๆ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งวูบวามนะ รถถัง tier แปดก็ช่างเถอะ เรียบร้อยไปอีกคันหนึ่งนะครับ <laughs> One shot one shot นะครับ one hit kill เลยคราวนี้ โอเคบรรจุเสร็จแล้ว เดี๋ยวต้องบอกเพื่อนก่อน scout จะได้นี่ พร้อมยิงนะฮะ scout จะได้มีกำลังใจหน่อย มาตรงนี้ โอ้ยโอ้ยมาตรงนี้ มาตรงนี้ แต่ damage ไม่ถึงอ่ะ พันห้าก็ยังดีอ่ะ scout come back ดิ มาตรงนี้หน่อย มาตรงนี้หน่อย เออ นั่นแหละ ไม่ได้อยาก last shot ใครหรอกนะ ส่งความขอความช่วยเหลือนะครับ เอส โอ เอส ไว้ก่อน เพราะฝั่งนี้คน คนมันน้อย เฮ้ย อืม สเกลอย่าเพิ่งดี บอกเขาอันนี้ บอกเขาก่อน เจ้าดีวะวะ มันซ่าสเกลอ่ะ อืม บอกถอนตัวมาก่อนดีกว่า
お前はもう死んでいる。何？
เรียบร้อยไปอีกคันหนึ่งนะครับ <laughs> One hit kill นะ กระสุน damage มันแน่นนะครับของผมอะ เฮ้ย ให้มาตรงนี้ให้มาตรงนี้สเกลยาอย่าซ่า อันไหนๆก็ไหนๆแล้วมันเหลืออยู่แค่ไม่กี่คัน ขึ้นมาอีกทีดิ โอ้ย ขอได้เถอะ damage อะ อ่ะไหนๆก็ไหนๆละลุยลุยก็ได้ โอ้ย ping ขึ้นอ่ะ ping ขึ้นอ่ะกระตุกอย่างเงี้ย โอเคชนะนะครับ แต่ damage ไม่ถึงนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ได้ได้ quest quest หนึ่งละ สามคัน เยส ได้รางวัลทั้งสองอันเลยนะครับ ได้ทั้งสอง quest เลย มี quest พิเศษด้วยนะครับ ผมลืมลืมเอาให้ดู อ่ะ ตามนี้นะ ที่เราได้มา ได้อะไรเอ่ย ทำความเสียหายพาหนะเอ่อพาหนะข้าศึกจำนวนมากกว่าความทนทานของพาหนะคุณ อ๋อ โอเค เรากดคูณนะครับ กดคูณวิจัยแล้ว โอเค ดูดิ เก็บไปหมดเลย เรียบเลยนะฮะ แต่ damage ไม่ถึงนะ อีกแค่ประมาณ ประมาณสามหมื่นวิจัยก็จะได้คันนี้แล้วนะ tier เก้าของผมอะ ซึ่งผมจะไม่ใช้ไอ้วิจัยสะสมนี่นะ จะเก็บไว้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าแบบเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินจริงๆ อ่า เมื่อกี้ที่เรา quest เราได้นะก็ไอ้นี่นะครับ ชนะการรบหนึ่งครั้งเราก็ได้เงินรางวัลมานะ หมื่นห้า ยังไม่บวกกับเงินรางวัลที่ว่าได้รบปกตินะ แล้วก็มีรางวัลพิเศษนะครับ อ่า ชนะการรบหนึ่งครั้งเราได้อีกห้าหมื่นนะฮะ โอ้ quest ที่สอง quest พิเศษนี่ต้องชนะหนึ่งในห้าเหรอ จะได้หรือเปล่านะ อ่ะกรณีนี้นะครับ อย่างที่ผมจะบอกนะ การบรรจุกระสุนไวไม่ไวอ่ะอยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างนะครับ อ่ะดูนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูอย่างแรกก่อนเลยอ่ะ ให้ดูนี้ก่อน อ่ะดูอย่างปืนใหญ่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ให้ อันนี้เป็นขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิลนะ อันนี้เป็นขนาด ร้อย ร้อยยี่สิบสอง ใช่ไหมอ่ะดูนะครับ เปรียบเทียบนะ ดูตรงนี้นะ การบรรจุกระสุนของผมอ่ะ มัน อ่า อันนี้ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิลใช่ป่ะ การบรรจุของผมอ่ะ มันอยู่ที่ สิบเจ็ด วินาทีนะครับ จุดหกวินะ ก็ สิบเจ็ดจุดหก วินาทีอ่ะ ก็คือการ cooldown กระสุนในการ reload กระสุนต่อหนึ่งนัดนะ อ่า อันนี้ส่วนนี้จะเป็นกระสุนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตรนะ การบรรจุอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด วินะ ซึ่ง อ่า ดูไม่ยากนะครับ ตอนนี้การ cooldown ของผมอ่ะ มันอาจจะ จะดูเยอะจริงใช่ป่ะ แต่มีวิธีทำให้มัน cooldown น้อยลงนะครับ โดยการดูนี่ อ่า ผลบรรจุของผมอ่ะ ผม เอ่อ ผลบรรจุของผมอ่ะ มันมี skill นี้นะครับ ในการบรรจุกระสุนได้ไวขึ้นนะ นี่เห็นป่ะ มันจะอัตราการบรรจุจะอยู่ที่ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบแผนผังกับตาที่เราให้ดูนะ ว่ามันบรรจุกี่วินะครับ อ่า ดูนะ เห็นใช่ไหมครับ บรรจุตามนี้นะ อ่า จากแผนผังที่ท่านผู้ชมเห็นน่ะ ก็ตามนี้นะครับ อ่า เห็นไหม อันนี้ skill นี้ของผมมันเต็มร้อยแล้วนะครับ ต้องทำให้เต็มร้อยก่อนนะ skill ของ อ่า ของคนบรรจุนะ skill นี้ต้องเต็มร้อยก่อนนะครับ มันถึงจะใช้งานได้ผล ซึ่งอัตราการบรรจุอ่ะ สองคนเนี้ยมันมี skill เหมือนกันใช่ไหม จริงๆแล้วมันทับซ้อนกันนะครับ ไม่สามารถจะแบ่งแบ่งช่วงกันได้นะ มันจะใช้ของคนใดคนหนึ่งนะครับ skill เนี้ย แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือเป็น option เสริมนะครับ นี่อุปกรณ์ติดตั้งในการบรรจุนะครับ นี่เห็นไหม ของผมนี่เป็น option เสริมพิเศษนะ ซึ่งมันเป็นสีชมพูอย่างเงี้ย เป็นบั้งนะครับ แต่จริงๆแล้วตามหลักอะถ้าซื้อทั่วไปจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวให้ดูนะ อ่า นี่นะครับ อันนี้คือการบรรจุป้อนกระสุนแบบ option ทั่วไปนะ อ่า แล้วอันนี้ อันนี้เท่าไหร่นะ อันนี้ลบสิบเปอร์เซ็นต์ในการบรรจุใช่ไหม มาดูอันนี้นะ นี่ลบสิบสามจุดห้าในการบรรจุนะ เปอร์เซ็นต์ยิ่งสูงยิ่งบรรจุไวนะครับ ก็ตามนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ เรามาเริ่มกันอีกรอบนึง คราวนี้เดี๋ยวผมไปเล่นนอกรอบแล้วกัน เอามาเป็นอัตราจรก่อนแล้วกัน ซึ่งท่านผู้ชมอยากรู้ว่าอัตราจรเล่นยังไงนะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู เวลาเจอด่านอะไรที่มันแบบเราใช้อัตราจรนะมักจะเจอพวกด่านที่เป็นตึกซะส่วนใหญ่นะ มุมบังมุมอับเอยอะไรเอยนะครับ แล้วอัตราจรของผมอ่ะฝั่งโซเวียตไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องด้วย คือการย้อยกระสุนเนี่ยมันไม่เหมือนของปืนใหญ่ ปืนใหญ่อัตราจรของรถถังประเทศอื่นนะ ของเขานี่คือแบบลูกย้อยนะคือย้อยได้อยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูกันนะ การเล็งกระสุน การเล็งปืน หรือการเล็งเป้าอ่ะ รถถังอัตราจรจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องนะ การเล็งจะเป็นอย่างนี้นะครับ มุมบนนะ ถ้าเรากดตัว G ด้วยแล้วซ้ำอ่ะ เรากดตัว G นะ ก็จะเป็นมุมมองแบบนี้นะฮะ อ่ะ ตามนี้เลย หรือเราจะซูมด้วย อ่า การใช้ การใช้ลูกเลื่อนของเมาส์ก็ได้นะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นมุมมองอย่างนี้นะ อยู่ที่โล่งๆมาได้นะครับ อยู่ที่โล่งๆนี่คือเรา เรา เราตายกับตายอย่างเดียวนะ แล้วรถถัง ทั่วไปอ่ะมันหนาใช่ป่ะ แต่ว่าอัตราจรเราอ่ะ มันเป็นรถที่ว่าบางนะครับ โอ้ ต้องขยับไปด้านนู้นอีกอะ ไม่น่าเดินมาด้านซ้ายเลยเสียเวลามากเลยนะครับ damage เรายังไม่ได้ทำสักกับหน่วยเลย เผลอเดินไปเดินมานี่เขาเห็นเราแล้วเนี่ย มุมนี้จะได้ป่าวะเนี่ย มุมอ่ะโคจรเหลือเกิน ด้านนี้น่าจะได้อยู่มั้ง ได้ไหมเนี่ย ได้อยู่นะครับ ใจเย็นๆ จอดนั่นแหละ ยิงเลย โดนด้วยอ่า แต่ damage มันน้อยนะครับ เล่นยากหน่อยนึงนะ เล่นอัตราจรเนี่ย ใครที่เล่นอัตราจรนี่ไปถึง tier สิบได้ผมยอมรับยอมใจจริงๆ อัตราจรนี่ผมใช้อยู่เป็น tier เจ็ดนะฮะ จริงๆแล้ว tier แปดผมก็ซื้อมาเล่นได้แล้วนะ แต่ยังไม่เล่นนะครับ เพิ่ง อ่า พอดีผมจะ จะอัพปืนใหญ่ของ tier เจ็ดเนี่ยเป็นขั้นสุดก่อน แล้วค่อยไปเล่น tier แปดอีกรอบนึง เพราะว่า tier แปดกับ tier เจ็ดรุ่นนี้มันใช้ปืนใหญ่รุ่นเดียวกันนะฮะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่คงไม่ติดเขานะ เออ เรียบร้อย ลด damage ให้แล้วนะเพื่อน โอ้โห <laughs> อะไรของเขาเนี่ย ไม่มี scout ตรวจทางให้ดูแล้วอ่ะ บรรจุนานนะครับ สิบกว่าวิเลย แพ้ชนะจะขึ้นอยู่ตรงที่ ทีมเวิร์กแล้วนะ ช่วยไม่ได้นะถ้าผมพังอ่ะ ไม่มีใครมาดูด้านขวาให้นะ เอส โอ เอส ไว้รอก่อนเลย โอ้อยู่นี้ก็ยิงไม่ได้ เวรกรรม เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะมาตรงนี้แล้วเนี่ย ขอหามุมก่อนนะครับ มุมไม่ work เลย ขยับไปขยับมานะครับ เพราะว่าไอ้ปืนใหญ่ของผมไม่ได้ย้อยเหมือนของประเทศอื่นนะ เสียวเนี่ยด้านขวาไม่มีใครดูให้เลย เรียบร้อย ขวามือขวามือติ๊กไว้ให้รอแล้วเนี่ย ถอยก่อนนะครับ ถอยกำลังก่อน อันตรายนะครับ ถ้าเราจอดก็คือมีสิทธิ์พังนะ ไม่มีใครแคมป์ด้านขวาให้นะ นั่นไงว่าแล้วมาจริงด้วยเห็นปะ เรียบร้อยเราพังนะครับ เราพังเราพัง ยอมพังก็ได้
รีบหนีเร็ว เราสู้ไม่ไหวแล้ว
เนี่ยผมบอกแล้วไม่มีผิดนะครับ มาจริงด้วยด้านขวา สองคันเงิน ว่า แสดงว่าสองคันอยู่แถวๆนี้เนี่ย ผมติ๊กไว้ให้รอเลยอะ นั่นไง อย่างที่ผมบอกอะเห็นปะ <laughs> ไอ้หลบก่อน เก็บเลย เออ คูลดาวไว้อยู่นะ Super Hellcat อะ
เรากำลังเสียกำลังเครื่องยนต์ คนขับของเราเสียชีวิตแล้ว
เรียบร้อย
เราเคลื่อนที่แทบจะไม่ได้
โอเคแคมป์เลยนะครับ อันนี้ อันนี้เดี๋ยวผมออกไปที่โรงเก็บรถเลยนะ น่าจะชนะอยู่ มั้งนะ อ่า โอเคครับ ก็อย่างตามเมื่อกี้ที่ว่าเราเล่นอัตราจรไปเนาะ อัตราจรของผมอ่ะ มันเมื่อกี้รอบเมื่อกี้ชนะไปแล้วเห็นปะ นี่ไง ที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้ ว่าโอกาสชนะอาจจะชนะก็ได้ โอเค ก็ตามนี้นะ รายละเอียดไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนทำไมผมถึงมาเล่น tier เจ็ดคันนี้รู้ไหม เพราะว่า ผมต้องการที่จะเอาค่าวิจัยของมันที่ว่าของอันเก่าของมันน่ะ มาวิจัยปืนใหญ่กระบอกนี้ให้ได้ก่อนนะ ซึ่งมันเป็นปืนใหญ่ที่ ที่สามารถใช้กับรถถัง tier แปดกับ tier เก้าได้นะ ซึ่ง tier แปดจริงๆแล้วผมซื้อได้แล้วแหละ แต่ว่าผมไม่อยากเสียเวลาค่าวิจัยไปหมดกับไอ้นี่นะ ก็เลยมาเล่น tier เจ็ดอีกรอบนึง เพราะว่า tier เจ็ดค่าซ่อมมันถูกนะครับ ก็เลยวิจัยให้ได้ปืนใหญ่เสร็จก่อน พอวิจัยเสร็จปุ๊บผมก็จะขายคันนี้ทิ้งแล้วมาซื้อ tier แปดคันนี้นะครับ อ่า เห็นไหม tier แปดมันใช้กระสุนรุ่นเดียวไอ้ปืนใหญ่รุ่นเดียวกันนะ เห็นป่ะ สองร้อยสามมิลลิเมตรนะครับ ขนาดไอ้รุ่น บี สี่ นะ อ่า ดูกันนะฮะ อ่า รุ่น บี สี่ เหมือนกันนะ เนี่ยเห็นป่ะ ผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาวิจัยตรงนี้ซ้ำซ้อนนะ จะได้วิจัยผ่านไอ้คันนี้ไปเลย ซึ่งรถถัง tier เก้าก็เป็นรถถังปืนใหญ่รุ่นเดียวกันเหมือนกันนะครับ อ่า ดูนะ เป็นอัตราจรปืนใหญ่ใช้รุ่นเดียวกันเหมือนกัน เพราะว่าถ้าผมอัพจากของ tier เจ็ดนั้นเสร็จปุ๊บใช่ไหม ก็จะได้ใช้ยิงยาวมาถึง tier เก้านี้ได้เลย ส่วน tier สิบนี่น่าจะเป็นปืนใหญ่ ชนิดอื่นแล้ว อ่ะ โอเค นี่เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลนะครับ เป็น บี ขีดหนึ่งขีด พี นะ ก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการวิจัยนะครับ ก็ตามนี้แล้วกัน สำหรับใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เนาะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ แล้วก็ส่วนที่ว่าตอนที่ว่าผมเล่นใหม่ๆครั้งแรกเลยที่ตอนเกมนี้เข้าใหม่ๆอ่ะ รถถังมันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ แต่ละประเทศอ่ะ ยังมีอยู่แค่สี่ประเทศอยู่เลย ตอนแรกมีอยู่แค่สหรัฐนะ มีฝรั่งเศสนะครับ มีโซเวียต แล้วก็มีของนาซีเยอรมันนะครับ เมื่อก่อนมีอยู่แค่สี่ประเทศเลย แล้วหลังจากนั้นก็ผ่านไปสักประมาณกี่ปีไม่รู้นะ ประเทศอังกฤษก็เข้ามานะครับ เข้ามาประเทศเดียวก่อน แล้วตอนนั้นถึงกับอกสั่นขวัญแขวนกันนะครับ ก็คือว่ารถถังอังกฤษ ไอ้รุ่นรถถังพิฆาตรถถังอ่ะคันเนี้ย ตอนมาใหม่ๆอ่ะผมให้ดูนะ ปืนใหญ่ของมันนะครับ ทำ damage ได้ถึง พันเจ็ดร้อยห้าสิบ เลยนะครับ อันนี้กระสุนพิเศษนะ เจาะเกราะพิเศษอ่ะ ไอ้ลูกทองอ่ะ กับกระสุนระเบิดก็ทำ damage ได้พอๆกันนะครับ เห็นไหม แต่เป็นข้อเสียของกระสุนลูกทองนะ มันเจาะเกราะได้น้อยนะครับ แต่ damage มันแรงจริง มันเจาะเกราะได้ถึง สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตรนะ โดยค่าเฉลี่ยนะครับ แต่กระสุนธรรมดาเจาะเกราะได้ลึกกว่ากระสุนทองนะครับ ผมบอกไว้กัน เห็นไหม นี่คือข้อได้เปรียบและเสียเปรียบนะ ซึ่งตอนนั้นที่ผมเล่นน่ะ ถ้าใครเล่นรุ่น tier สิบด้วยกันน่ะ แล้วเป็นรถถังขนาดกลางเลือดอยู่ประมาณสักพันเจ็ดอ่ะ ถ้าโดนกระสุนนี้เข้าไปแล้วโดนเต็มๆนะ แล้วคือมันเจาะเกราะเข้าพอดีนะ หมดหลอดนะครับ ผมบอกไว้กัน รถถังคันนี้เป็นรถถังชื่อรุ่นว่า อ่า นี่นะครับ เอฟ วี สี่ศูนย์ศูนย์ห้า นะ เป็นรถถังของอังกฤษนะครับผม ของราชอาณาจักรอังกฤษนะ ก็ตามนี้เนาะ สำหรับใครที่อยากจะหาเกมนี้มาเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้เนาะ ทิ้งลิงก์เกมของ World of Tanks ไว้ให้นะครับ แล้วก็ส่วนใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถถามได้นะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย แล้ววันนี้ผมก็ไม่มีอะไรละ ก็เดี๋ยวไว้เล่นนอกรอบแล้วกัน ภารกิจที่เหลือ ก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันคราวหน้าแล้วกันนะครับ See you again สวัสดีครับ